เราจะแก้ไขยังไงนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหา ความดันต่ำมีอาการของความดันต่ำนะคะเราจะแก้ไขอย่างไรวันนี้นี้มีวิธีแก้ไขค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาความดันต่ำหกวิธีนะคะหนึ่งค่ะเมื่อมีอาการควรที่จะนั่งพักนะคะหรือนอนลงทันทีค่ะแต่ว่าจะต้องให้ ระดับของเท้าเนี่ยยกเท้าให้สูงกว่าระดับของหัวใจนะคะเพื่อจะได้สามารถส่งเลือดให้หัวใจเนี่ยบีบแล้วก็ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้มากขึ้น สองค่ะต้องหลีกเลี่ยงการยืนนานๆการนั่งนานๆเพราะว่าการยืนนานๆนั่งนานๆเนี่ยมันเหมือนกับเราคูลดาวน์หัวใจลงหัวใจก็เต้นช้าลงและสำหรับในคนที่เขามีภาวะความดันโลหิตต่ำเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการวูบได้นะคะสามค่ะทางแก้ที่สามก็คือหลีกเลี่ยงการก้มเงยศีรษะแบบเร็วๆในผู้ป่วยที่มีอาการความดันต่ำเนี่ยจะมีอาการวูบง่ายอยู่แล้วการที่เขาเปลี่ยนท่าอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะการก้มเงยจะส่งผล ที่ทำให้ เขาเกิดอาการหน้ามืดได้ง่ายขึ้นมากนะคะสี่ค่ะจะต้อง พักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงการนอนดึกนะคะเพราะว่าการที่นอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ความดันโลหิตเนี่ยต่ำลงอีกค่ะ ห้าค่ะ ให้เคลื่อนไหว หรือออกกำลังกายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะให้ออกกำลังกายในช่วงเช้าเพราะการออกกำลังกายในช่วงเช้าเนี่ยจะช่วยกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจให้เพิ่มมากขึ้นนะคะตัวนี้เองก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ใช้วิธีการออกกำลังกายในตอนเช้าเพื่อที่จะได้ช่วยกระตุ้นหัวใจด้วยนะคะเพราะนี้มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจก็ต้องดูแลเป็นพิเศษเช่นเดียวกันและข้อหกค่ะทางแก้ที่หก ต้องได้รับสารอาหารให้เพียงพอ ต้องได้รับสารอาหารให้เพียงพอค่ะถ้าไม่พอแล้วเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความดันต่ำลงนะคะ และในกลุ่มของสารอาหารที่ ต้องเน้นๆเลยว่าต้องให้เพียงพอได้รับไม่ขาดนะคะก็คือในเรื่องของ เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเนาะโปรตีนและวิตามินนั่นเองค่ะ แนะนำนะคะให้กินโปรตีนที่ดี อาหารที่ช่วยเพิ่มโปรตีนได้แต่ต้องเป็นโปรตีนที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่มาจากพืชหรือมาจากสัตว์ก็ตามแต่จะต้องไม่กินโปรตีนที่แปรรูปเช่น ไส้กรอกกุนเชียงแฮมหรือพวกเนื้อสัตว์ plant-based อันนั้นก็ถือว่า เป็นโปรตีนที่ปรุงแต่งนะคะมีเรื่องของสารเคมีมีสารปรุงรสอะไรค่อนข้างเยอะนะคะให้กินโปรตีนที่ดีจะพืชก็ได้จะสัตว์ก็ได้นะคะสองให้กิน วิตามินและแร่ธาตุรวมเสริมเข้าไปนะคะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารที่เพียงพอขึ้นก็ช่วยลดอาการความดันต่ำได้สำหรับผู้ที่มีปัญหาความดันต่ำ
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับข้อมูลดีๆในการดูแลหัวใจ หรือถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ แอดไลน์มาคุยกับนี้ได้เลยค่ะ